อ่า ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย <laughs> แล้วก็ เอ่อ ผู้คนที่อาจจะมาดูย้อนหลังไหม ไม่รู้ แต่โอเค ผมควรจะเจาะขนาดไหน ไม่แน่ใจเหมือนกัน มา คือตัวเกม Slap 'em UP เขาได้ collab กับแก๊ง Koryen เนาะในรอบนี้ นั่นแหละเป็นปัญหา จริงๆ คือผมชอบแก๊งนี้มากนะ แต่ปัญหาคือ เขาหมายความว่าเขามาทั้งหมดหกตัวละคร นั่นก็คือทั้งแก๊งเขานั่นแหละเนาะ มีพี่ว่าน พี่แทน พี่กิฟต์ พี่ไนท์ เออเลือด <laughs> เป็นคนเดียวที่เรียกว่าลุงเนาะ ลุงไนท์ อ่ะ แล้วก็พี่บุกอง แล้วก็พี่ไฟว์ ปัญหาเนี่ย คือดวงก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามาสุ่มทั้งหมด เจ็ดสิบโรแล้วไม่ออกเลย พูดตรงๆว่าก็ท้อนะ <laughs> เพราะว่ารอบนี้เกมไม่แจกอะไรเลย ดังนั้นโหดร้ายพอสมควร มา งั้นลองดูกันเลยดีกว่า วันนี้เราไม่มีใครมาร่วม collab อะไรด้วยเนาะ อ๋อ แต่ว่าถ้าวันนี้มอนฮันมีอัปเดตใหม่ สามารถไปดูที่ช่อง Sleepy o t e n d ได้เลยครับ <laughs> ตอนนี้เขาไลฟ์เขากำลังไลฟ์อยู่ เดี๋ยวผมจบไลฟ์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละเนาะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ไปนั่งจุ่มต่อละ โอเค มา เนี่ยแกโคตรเท่เลย ผมชอบการดีไซน์ตัวละครเกมนี้มากเลย เอาจริงนะ มัน มัน character แต่ละคนมันชัดอะ อย่างเนี้ย แบบว่า เออ ใครมีแบบว่า เรียกว่าไงดี มา ประจำตัวแบบ อ่า จากรูปโปรไฟล์ของของพี่ไฟเลยก็เป็นแมวใช่ไหม เออ เนี่ย อวตารของเขาก็เป็นอย่างเงี้ย เออ ดีอะ ดีมากเลยอะ เจ๋ง อ๋อ เออ แล้วมันมีอีเวนต์คริสต์มาสด้วย เออ อีเวนต์เนี้ยมัน อ่า ต้องเล่นเนาะ <laughs> เล่นก็คือ เหมือนชนะได้ king อ่ะ ได้ king หมายถึงว่าได้ที่หนึ่งของเกมก็จะได้ไปห้าเหรียญ แล้วก็ลดหลั่นลงมา น่าจะห้าสามสองหนึ่ง หรือห้าสี่สองหนึ่ง ไม่แน่ใจ แบบเรียงลำดับเอาเนาะ แต่ว่ามันจะมีแพ็คที่มันเป็นได้คูณสองหนึ่งอาทิตย์นี่แหละ แต่ว่า อ่า พูดตรงๆนะ ผมไม่มีตังค์ <laughs> ดังนั้นเราจะงดการเติมอะไรใช้เงินโดยไม่จำเป็นในช่วงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน น่าเสียดาย เอาไว้เล่นกันแบบขยันแล้วกันนะ ยิ่งชนะยิ่งคุ้มนี่ ไอเนี่ยไอ้แพ็คที่ผมว่าเนี่ยจากห้า อ๋อ มันคือห้าสามสองหนึ่ง เนี่ย คือถ้าชีวิต อ่า ถ้า ถ้าจะเติมแพ็คนี้เอาจริงๆชีวิตสบายขึ้นเยอะ แต่เอาหนึ่งคือผมไม่มีเวลาเล่นขนาดด้วยมั้ง แล้วก็สองก็คือนั่นแหละไม่มีตังค์ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่าฮะ อ่ะ มา พูดตรง ผมกลัวจริงๆนะ <laughs> ว่าแบบว่าจะไม่ได้อะไรเลย เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้ว ตู้น้องทำลายคือผมก็การันตี แต่ว่าอาตู้พี่เบเกมใจดีขึ้นมาหน่อย ไม่ไม่ไม่ใช่ใจดีขึ้นมาหน่อย ใจดีเลยนะ เก็บโลได้เลย ดวงผมก็ยังไม่ดีขึ้นเอาจริงๆแล้วผมโคตรชอบเพลงด้วย คือถ้าได้อย่างน้อยขอแค่อย่างน้อยสมาชิกหนึ่งคนในแก๊ง ขอแค่หนึ่งคน ชนะแล้วมันมีธีมเนี่ย <laughs> ไอเพลงอะไรนะ เออเพลงเขาชื่อว่าสบายดีไหมครับเธอ แล้วมันเขามารีมิกด้วย เป็นเพลงแบบตอนที่เราได้คิงของ เออเกมนี้คือเวลาเราได้คิงแบบว่าเพลงมันจะเปลี่ยนไปตามนั้นใช่ไหม นั่นแหละ เราต้องการสิ่งนี้ โอ้เอาจริงๆผมไม่ชินกับ เอ่อ ยู ไอ Steam YouTube อันใหม่เลยอะ <laughs> ดูมันดูที่ไรก็ไม่ชินนะ มา ขอดวงทีพี่ please สปาร์กอย่างนั้น มาอันแรก โอเคเลิกคุย <laughs> โอ้โห อันนี้อยู่ใน อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ อันนี้มันมีขายอยู่ในร้านค้าด้วยแต่เราไม่ต้องซื้อแล้ว มา พี่แอนให้ดวงผมหน่อยพี่ จบ <laughs> โอ้ตาย เจ็ดสิบโลนะ โอ้กอด ไม่ได้อะไรเลย อ่าครับ เหลืออีกทั้งหมด สี่สิบโล อ่ะหมุนๆไปเถอะ อุ้ย อย่าหลุดเลย อย่าหลุดเลย <laughs> อย่าหลุดเลย ซ้ำ ซ้ำ ตัวใหม่ นั่นก็คือ อย่าหลุดเลย please What <laughs> หลุดเลยอะไรเงี้ย โอ้ จบ ไปข้ามไหมครับ โอ้ ยังจะอุตส่าห์หลุดเลทให้อีก ชีวิต อ่ะ ผมไป รู้แล้ว อ๋อ นี่ไง ได้ของในร้านค้า คือเกือบครบแล้ว อย่างนี้ ผมไม่หวังอะไรแล้ว คือเกมมันบอกว่า เออ นี่ไง ให้ เอส อาร์ แล้วแบบ พอใจยัง อะไรอย่างงี้ ไม่เกมยังไม่พอใจ อ่า นั่นแหละครับ สิ่งที่กลัวที่สุดมันมาละ ก็คือ อุ๊ย เกมขอเหอะ อย่างน้อย ใครก็ได้ ขอเป็นตัว ขอเป็นแก๊ง Koryen please please อืม
ไหนเกมนี้เล่นไม่ยากใช่ปะ
เออ ขอบคุณพี่ไฟที่ออกมาให้หน่อยครับ <laughs> ดีใจละพอใจละ มีหนึ่งคนในแก๊งขอแค่นี้เลย โอเค ขอบคุณพี่ไฟที่ เอ่อ ออกมาใน โอเคพี่ ได้ ถึงเวลาแล้วล่ะ มา ระดับเราแล้ว เราเลื่อนระดับเลย โอ้โห ไก่ <laughs> ทำไม โอ้ ได้ ถึงเวลาแล้ว โอเค มา ใช้เลย โหแล้วเนี่ยเงินหนึ่งหมื่นแล้วด้วย ได้รับตัวละครห้าตัว อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เออ สุ่มๆไป ข้ามเลย เราสามารถได้ เอ่อ เพชรจากการเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครด้วยเนี่ย ใช่ไหม ซ้ำ นี่ไม่คาดหวังยังผิดหวังนะเนี่ย <laughs> ดวงเหี้ยมาก นั่นแหละ ดวงผมก็ประมาณนี้ฮะทุกคน <laughs> เน่ามาก โอ้โห ได้เลย ไว้เจอกันพี่ เดี๋ยวก่อน นั่นแหละ ดวงแบบนี้ ระดับที่ไม่ผิด ไม่คาดหวังยังผิดหวังเลย ตอนนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ อ่ะ ไหนเราเปลี่ยนเป็นอะไรดี เอ้ย เราเป็นพี่ไฟแล้ว รอบนี้เราต้องแบบแมวมา จริงๆเออเดี๋ยว โอ้ผมว่าไอ้โม mini heart ก็ปั่นนะ <laughs> อันนี้ก็มันปั่นวอกันเลยเออ อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเออให้ให้มีแมวมากขึ้นหน่อยในอีโมจิ ให้เข้ากับพี่ไฟนิดนึงเนาะในเราเล่นเป็นพี่เขาตอนนี้ อ่า มะเขือเทศไม่รู้จะใช้ตรงไหนเหมือนกัน ไก่ ไก่คงไม่ใช่ อ่ะ ฉากตบเราก็มีแค่นี้ ไม่มี โอเค เราเพิ่มเลยดีกว่า จริงๆเราเราเราเอาเฟสเดเพชรฟรีหน่อยก็ได้มา ไหนพี่เบ ต้องขั้นไหนเนี่ยขั้นเก้าเลยอาจจะเยอะไปนิดนึง งั้นเรา ขั้นห้าผมว่าไหวเพราะว่าเราเกลือมากพอที่จะ <laughs> ที่จะอัพขั้นไปถึงขนาดนั้นแล้วเอาเลย ไปยาวๆ จ้าไปเอ้ยเกม อ่ะ เย้ อาหารแมว <laughs> อีโมดเยี่ยม สามร้อยเพชรนี่แหละ เออ อยู่ไหนแล้วเนี่ยอ่า ยังไม่ใช้อะไรใหม่เลยกัน สลูป <laughs> อ่ะ โอเคมา เรา เล่นเล่นให้พอสุ่มอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะสุ่มกันท้ายไลฟ์ตอนนี้เราเล่นไปก่อนคิดว่าไลฟ์น่าจะมาประมาณสัก จริงๆอยากให้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่ถ้าผม อ่าดูดูก่อนแล้วกันเล่นไปเรื่อยๆมา ลืมไปว่าผมจะเอาเหรียญไปซื้อมา อุ้ยเอาละนี่แหละเช้าเออผมลืมเปลี่ยน background พี่ผมขอโทษ <laughs> ลืมไปว่าเล่นน้องเอลลี่อยู่
มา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 ตานี้มีใครเล่นบ้างวะเนี่ย
เออมารักพี่บ่วง น่าจะโหนะ โอ๊ย เอาเลย ไม่หรอกเกมมันบังคับ ดูสิถ้าคนอื่นไม่ออกเราก็จะลงเลเวลห้าไปเลย
ผ่านดีกว่าวะ บ่นอะไร เล่นพลาดปะเนี่ย
อุ้ย อันอันนี้ผมไปดูว่ามันมีด้วยนะน่ะเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นมีแมวมีแมวกิน triple ด้วย เอาสิโอ้โหจบไม่ได้เลยนะ
ผ่าน
ผ่านก็ได้
เออผ่านก่อนผ่านก่อนขอวีสองที่สูงที่สุดอ่ะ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  เบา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  เออจริงๆเกมนี้มันก็คือสลาฟนะ อธิบายให้ง่ายที่สุดและเร็วที่สุด ปล่อยดีไหมนะ ปล่อยก่อนแล้วกัน
ผ่านละกัน
ผ่าน
เอ้าทำไมมันมันปล่อยกันหมดเลยแย่ละโอ้เสียดายนะ โอ้ อุตส่าห์กัก ลุงไนท์ว่าไง ลุงไนท์บร อ่ะ
ผ่าน
ให้ลุงไนท์เป็นคนเริ่มดูซิว่าเขาจะเริ่มคู่ไหม อ๋อ อ๋อคู่ที่สูงกว่า
ผ่าน
<laughs> จบ ไม่ได้เล่น
เอาละไพ่จะหมดละ
โคตรเท่เลย แล้วคือการันตีมันคือร้อยหกสิบอะโหดร้ายจริง
จะหมดแล้วจ้ะ
ไม่เป็นไร
ผ่าน
เรา การ์ดเราไม่ได้แย่มากพอ
เรียกฉันว่า King Arthur
เออโคตรเฟี้ยว ไม่เป็นไรผมพอใจแล้ว ให้เอาเพลงธีมของเอ่อแก๊งนี้เขาขึ้นต้นไป
ผ่าน
เขาไม่ต้องลงก็ได้รักพี่บ่วงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันเกมมันก็วนมาให้เขาลงกว่าคนแรกเลย เอ้ยแม่งอะไร อ่ะมา ผมกำลังกลัวว่าเขาจะมี triple ที่สูงกว่าเราและเขาก็มีจริงๆด้วย
ผ่านก็ได้
<laughs> ผมประมาทเอง
เอาไปสิ
แล้วอย่าลืมว่า
นี่ไง
เขาอาจจะมี triple ที่สูงกว่าเราอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ทำไมเป็นมี triple ก็สูงจังวะ
ผ่านแล้วกัน
<laughs> เล่นพลาดเยอะจังรอบนี้เล่นพลาดเยอะเยอะ
ผ่าน
แล้วจริงๆการ์ดเขาน่าจะสูงหมดแล้วด้วย
ผ่านก็ได้
มันมันมากกว่าเรานิดเดียวเองนะสิบเนี่ย โอเค
ยังไหวยังไหว โอ้ยทำไมเกมนี้มันยากจังวะ
<laughs> วันนี้ผมเล่นพลาดเองแหละจริงๆอ่ะไอ้ triple ห้าควรเก็บไว้ก่อนผมไม่นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเลือกที่จะลงตั้งแต่แรกและและใช่นั่นไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี ขอได้ไหมถ้าเป็นสามขอเป็นโอมันเรียกมันคือโพปะวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ตายแล้ว
แหมเอาไพ่กูไปแล้วถ้ามาเป็นแอด
ผมผมเรียกไม่ถูกอันไหนสะอันไหนโพอันไหนดอกจิก เอาเป็นว่าอันนี้คือคู่สามที่ต่ำที่สุดและเราก็ลงไม่ได้ด้วย โอ้ชีวิต <laughs> เน่าอยู่นะ ลงดีๆนะเธอโอ้ <laughs> ตายเลย แล้วก็ลงแปดเออยังมีเก้าอยู่ยังมีเก้าอยู่ ปัญหาคือเราไม่มี triple เล่น และการ์ดที่สูงที่สุดเราคือ king ในตอนนี้ มันเป็นโอกาสที่ อ่ะทำยังไงก็ได้ดิ้นรนให้ตัวเองไม่เป็นสลาฟพอในตอนนี้
ผ่านดีกว่าฮะ
ไม่ได้คิงไม่ได้ king แล้ว เราเว้นไปเลยความคิดนี้โอ้โหอันนั้นก็สูง
ผ่าน
สลาฟมีการ์ดที่สูงที่สุดและสูงกว่าเราทั้งหมดที่เรามีตอนนี้ ชีวิตได้แค่นี้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร โอ้ ได้โปรดลง อู้ ให้ได้เล่นบ้างได้ไหม please อ๋อไม่ได้เล่นด้วย <laughs> ขอคู่มานั่นแหละแต่คู่นั้นก็คือสูงกว่าสามกับเจ็ดเราเรียบร้อยแล้ว คิงว่าไงคิงข้าม
ผ่าน
ทำไมการ์ดเขาสูงกันจังวะ
ผ่านแล้วกัน
<laughs> รู้เพราะว่าเขายังมีการ์ดสูงๆกันอยู่คือถ้าลงคิงไปตอนนี้เราก็ไม่มีการ์ดไปเล่นเกาะต่ออีก <laughs> เล่นไม่ได้เราเล่นไม่ได้ อ้าวตายแล้ว ผมอยากรู้ว่าคิงเขากักการ์ดอะไรอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครรู้ <laughs> เราควรจะข้ามแล้วล่ะหลังจากนี้เพราะว่าเอาไม่ไม่ไม่ใช่ควรหรอกคือเราไม่มีลงอยู่แล้ว
ผ่านดีกว่าวะ
อืม
ผ่าน
ซันดิวว่าซันดิวมีไหม จริงๆถ้าปล่อยก็คือ โอเค <laughs> โอ้ my god ทำไมการ์ดเขาดีกันจังนะ อ่ะได้ลงห้าแล้ว บ๊ายบาย
Come on man.
ไม่น่าเลยเตรียม เราจะได้เป็นคนเริ่มอยู่ดีนะ
ผ่านแล้วกัน
ฮะ
อ่ะไปลุ้นเอาคือการ์ดเราเยอะขนาดเนี้ยงั้นลองดูเลยว่า
เล่นอะไรเนี่ย
คิดว่าซันดิวมีคู่ไหม
เอากล้วยไป
ผมว่ามีและผมช่างมันเถอะ เออ
ได้อยู่เบาหน่อยกูเขิน
เอาไป โอกาสรอดก็ต่ำอยู่ดีนะแต่เมื่อกี้มันเหมือนว่าจริงๆถ้าผมลงอันที่สูงกว่าสามน่าจะรอดอยู่ โอเคเล่นไม่ดีแล้ว เอ้ยแต่รอบนี้การ์ดการ์ดเดือดดีกว่ารอบที่แล้วอยู่ เล่นแบบโปร่งๆเลยตอนนี้คะแนนลบสอง <laughs> เน่า
เนี่ยดูมันดูมัน
มาก คู่สามที่ต่ำที่สุดอีก อ่า แล้วมันโอ้โหเราวนไปคนที่สามด้วยไม่เป็นไรครับ อ่าคู่สามที่สูงกว่าเรา โอเคเรายังมีถือว่ายังมีการเล่นอยู่รอบนึง โอเคไม่ได้เล่นแล้วคู่ปล่อยเขาไป
ผ่าน
อ้าวไม่มีสักคนเลย
ผ่าน
<laughs> หมวกกล้วยนี่ <laughs> เขามีสติกเออสติกเกอร์ของนั่นตัวละครลุงไนท์เนาะ อืม เมื่อกี้ queen แล้วเขาผ่านกันหมดคิดว่าเราจะโดน นั่นกูโดนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนพลตอนสลาฟลงไม่ไม่ไม่โอ้ช่างมัน
ผ่าน
ผ่านก็ได้
ตอนสลาฟก็ลง queen ไม่ใช่เหรอทำไม king คุณฆ่ามา <laughs> กับผมคุณลงอะ Why bro โอ้ตายแล้ว อ่า ace ไม่มี triple แน่ๆใช่ไหมเพราะว่า ace มันลงคู่ไปแล้วแต่ว่าสองยังไม่มีใครลงเลย แต่สองไม่มีไม่น่ามีใครมี triple เพราะว่าสองอยู่กับเราสองใบใช่ไหมตอนนั้น ผมปล่อย
ผ่าน
เอ่อ queen อยู่ข้างหน้าเรา ถ้าถ้า queen เป็นคน โอ้โหโอ้โห what the fuck
เบาได้เบานะพี่ชาย
<laughs> Oh my god queen มีใช่ไหม เอ้ยไม่มีเหรอจริงป่ะ
ฮึมไพ่จะหมดละ
จ้า ไม่รู้ไม่สนเขาเขาจะล้มอ้าว
ผ่านดีกว่าวะ
ล้มคิงก็ล้มกันไปไม่ดี queen เดี๋ยวจะไม่ล้มก็ได้ มาละ
ผ่านก็ได้
จริงปะ เอายัง
โอเค เหลือน้อยละ
ดูสิ สองที่เหลืออยู่กับซันดิว หรือเปล่า
ผ่านดีกว่าแฮะ
เอ้า แกคิดว่าซันดิวจะเป็นคนล้มแกใช่ไหมแต่นั่นคือเราต่างหาก
กูเปิดเอง อยากสู้ว่ะ
<laughs>
แม่มึงเรียกไปกินข้าวแล้ว
ผ่าน ก็ยังดีมั้ง
เออเว้ย
กักสองไว้
เกมมันก็หนุกดีนะผมว่า
ไม่หรอกคือเขามีสองกี่ใบวะมันจะมีคู่สองนะ อุ้ยที่สองนะ <laughs> ไม่แย่เลย ถือว่า comeback ได้อยู่ <laughs> ยอมรับยอมรับว่าตาแรกเล่นพลาดการ์ดไม่ได้แย่ขนาดนั้นละอ้าว ทำไมฉันทำกับฉัน ได้ Why มีปัญหาคนมีปัญหาอะไรกับเน็ตของผมเกมไม่รู้ <laughs> Please ให้เล่นตาเดียวจริงเลยหรือเน็ตหรือเน็ตหรือเน็ตผมหลุด Help ว่าเออโทษทีดังไปหน่อยเออ เก กรุณาขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงเซิร์ฟ เป็นไลฟ์ที่รวดเร็วที่สุด เดี๋ยว ทำไมอ่ะ เริ่มไลฟ์เกมนี้ปุ๊บ เกมเข้าอยู่ในระบบการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ นี่แหละดวงผม เป็นงี้เลย คอนเทนต์ เอาเป็นว่าถ้าใครผ่านไปผ่านไปผ่านมาก็ไปดูที่ช่อง Sleepy o t เดี๋ยวตอนนี้เขาไลฟ์ Monster Hunter สำหรับ patch ของวันนี้อยู่เนาะ เพราะว่าอัปเดตวันนี้พอดี เป็น ที ยู สี่หรือสามนะ จำไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นแหละ ไปดูช่องนู้นไป ไปละ <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์จริงๆ นี่ขนาดจะมาเล่นเกมเพิ่งได้เล่นไปตาเดียว เกมปิดเซิร์ฟเวอร์หนี <laughs> คุณ ไม่เข้าใจ ทำไม Why bro ขอใหม่ได้ไหม แล้วผมอ๋อผมไม่ได้แคปที่ที่สุ่มได้ที่ ที่ไฟล์ไว้ละโอ้โน เดี๋ยวจริงดิ ปิดคือปิดตอนนี้เลยเหรอ หน้าเพจมีบอกอะไรไหม เอ้า โอเค ก็ เอ้าจบแล้วครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าจะจากลากันเร็วขนาดนี้ก็ ไปตามที่ผมบอกไปดูช่องเต้ซะ ตรงนี้นิกกี้ก็เดี๋ยวผมเคลียร์งานทาสอะไรผมไม่เสร็จก่อนเดี๋ยวคงกลับมาไลฟ์เกมนั้นแหละ ว่าเออช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนิกกี้ขนาดนั้นเนาะ อืม ไป ติดคอนเทนต์เหลือเกิน <laughs> เล่นได้ตาเดียวแล้วไม่รู้ว่าตาเมื่อกี้ save ด้วยไหมด้วยนะ เออ ไว้คราวหน้าตอนไหนก็ไม่รู้แล้วกัน